สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับผมครับ Kai 22ล้อเมืองขุขันธ์ วันนี้ <coughs> เลิกงานเร็วหน่อย เข้ามาดูรถเกี่ยวคันใหม่ครับ นี่ครับ All New ธรรมรัตน์สองพันยี่สิบ เพิ่งลงมาหมาดๆเลย ยังไม่ทันได้เกี่ยวสักไร่เลยครับ รอข้าวสุกครับผม เพิ่งมาส่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันครับ นี่คือเครื่องนะครับ เครื่อง jo8c เจ ไฟว์ ครับ สองร้อยหกสิบ แรง สอง สองหก หรือเดี๋ยวต้องดูโบ โบ tf ศูนย์แปด ครับ บวกไปน่าจะอยู่ สองหก สองเจ็ด นี่แหละครับ ประมาณนี้ เครื่องตัวเดียวกันเลยครับ ตัวนี้ราชนิยมการช่าง สองพันสิบหก ตัวนี้ก็เครื่องตัวเดียวกันครับ เจ ไฟว์ เทอร์โบ มิตซู tf ศูนย์แปด แรงดีครับโบตัวนี้ ปั๊ม ปั๊มเป็นตัวไดกินเบอร์ยี่สิบสามครับ ตูดปั๊มดีเซลบังบังดีเซลครับ โมตูดปั๊มโดยบังดีเซล ดูท่อครับ ซอยได้สวยครับ สวย เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ขึ้นไปดูตะแกรงครับ โอ้ ตะแกรงพอดีเลยครับ น่าจะหกหุ่นครับผม โล่งดีครับ ทำความสะอาดง่ายครับ ครับผม ตัวเดินเป็นตัวเดิน พี ซี สองร้อยนะครับ ตัวเดินชื่อซื้อเก่านอกมา มอเตอร์คายาบ้าครับ ตัวเดินเชียงกงเลยนะครับ ไม่ใช่ของใหม่เกาหลีหรือของใหม่ไทยนะครับ สวยครับ เอามาเก็บงานรีวิวตัวเดิน ช่วงล่างข้อโซ่ สี่สิบแปด ข้อครับ ล้อเลอร์ล่าง สิบเอ็ด ตัว ตัวบน สอง ล้อนำน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ยี่สิบสอง นิ้ว สวยครับ ทำได้สวยครับ รางล้อเลอร์แบบนี้ถอดง่ายครับ เหมาะแก่การซ่อมบำรุง หม้อน้ำสวยครับ หม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำสแตนเลส ออยล์ไฮดรอลิกสแตนเลสครับ ระบายความร้อนด้วยลม
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ฮะ หน้าเกี่ยว สามเมตรยี่นะครับ
นี่แหละ ลบแล้ว
เกี่ยวรวม โดยช่างอ้วนบางซ้าย
อยู่พุ่นนะได้เบิ้งบ่ กูว่าไปแห่มา บอกว่าเขาตามนี้แหละ
ถังน้ำมัน สองร้อยห้าสิบ ลิตรครับ นี่ครับ ทีเด็ดคือนี่ ผมชอบตัวนี้ครับ มีตัว ตัวจามด้วย ไว้ตัดน้ำครับ
สนใจติดต่อได้
นี่ วัด
การช่าง
วัดชาร์จไฟครับ ตัวนี้ ความร้อนครับ ตัวนี้วัดวัดรอบ นี่ครับ ตัวยิงหัวเกี่ยวครับ ใช้เป็น กระบอกลมครับ โยกหัวเกี่ยวลม ถ้าวันไหนไม่อยากใช้ลมก็โยก คันโยกได้ครับ สวยครับ สะอาดโล่งดี มาริโอครับ ธรรมรัตน์การช่าง ออนนิวธรรมรัตน์การช่าง สองพันยี่สิบ นี่ครับ อุ้ม อุ้มสองตันครึ่ง เลสทั้งคันครับ จะเป็นเลสมิลเลอร์ สามศูนย์สี่ แท้นะครับ หนานะครับ เลส ไม่บางนะครับ ค่อนข้างหนาพอสมควร ของแถมเขา สวยงามครับ เงา เวลาออกแดดนี่แบบ อืม แสบตาเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ อีกไม่เกินอาทิตย์ครับ เดี๋ยวลงเกี่ยวแล้วผมจะไปรีวิวให้ดู พรุ่งนี้ผมจะไปที่อู่ธรรมรัตน์การช่างครับ หรือช่างอ้วนบางซ้าย อยู่อำเภอบางซ้าย พรุ่งนี้จะไปรับรถ อีกคันที่ไปรีวิวไว้ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ